สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม คลิปนี้เราก็มาอัปเดตดัชนีต่างๆนะครับผมในตลาดหุ้นบ้านเราเนาะ ก็ต้องบอกว่านะครับผมอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โหต้องบอกว่าแทบไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยประเดประดังเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผมโอ้โห คือต้องบอกว่า <laughs> หนักหน่วงจริงๆนะครับผมเหนือความคาดหมายนะครับผมแล้วก็เละ นะครับผมแล้วก็ คือไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวลองซูมเข้ามานะครับ ไอ้ขาของไดมอนด์เนี่ย คือเรามองนะครับผม มองว่ามันน่าจะจบตั้งแต่แถว 1,620 แล้วก็ 1,597 แล้วนะครับผมเนี่ยเส้นสีเทาสองเส้นนี้เขาน่าจะลงมาเล่นอยู่ในกรอบสีเทานี้นะครับ ซึ่ง1 2 3 4เนี่ย วันจันทร์ คือเนี่ยเราถอยกราฟกลับออกมา เนี่ย เส้น trend line ที่ตีขึ้นไปเนี่ยนะครับผม ดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย มันลงมาแตะเส้น trend line แตะเส้น trend line แล้วเด้งนะ คือ วันศุกร์ที่แล้วนะครับผมศุกร์ก่อนหน้านู้นนะครับมันลงมาแตะเส้น trend line พอดีเราก็ยังมองว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงเวลากลับตัวของเขาแล้วนะ สำหรับ SETindex นะครับผม เอานะยังไงก็ต้องมีกลับตัวบ้างนะครับผมเพราะว่าเขาก็ทำ oversold แล้วนะครับผม แต่ที่ไหนได้นะครับซูมกลับเข้ามา จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ วันจันทร์ทิ้งลงมาเนี่ยใจเสียแล้วนะครับผมคือ มันมีข่าว เกี่ยวกับ SVB Bank นะครับผมที่สหรัฐนะครับผมแต่มันก็เป็นแบงค์ถ้าเทียบก็เป็นแบงค์เล็กนะครับผมในบ้านเขา เนาะ ก็คือ เกี่ยวกับ สภาพคล่องของเขานะครับผม คล้ายๆกับเนี่ยเขาแบบ เขามีการ บริหารจัดการสินทรัพย์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ กระจุกไปใน จุดเดียวมากเกินไปนั่นก็คือเขาเข้าไปซื้อ พันธบัตรนะครับผม เยอะเกินไปนะครับ แล้ว ในกรณีเนี่ยที่เกิด เกิดการแบบ ลูกค้าเนี่ยมีการถอนเงินออกมาเยอะนะครับผมทำให้สภาพของเขานี่หายนะครับผมพอสภาพคล่องเขาหายนะครับผม จังหวะที่เขาจะนำสินทรัพย์เข้ามาเพื่อมาเติมสภาพคล่องเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องไปขายธนบัตรตรงนั้นซึ่งช่วงนี้ดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นแล้ว มูลค่าธนบัตรเนี่ยนะครับผมมัน เมื่อเทียบกับพาที่เขาซื้อเนี่ยมันต่ำนะครับผมเนาะ ทำให้เขาเนี่ยเกิด บันทึกขาดทุนทันทีเลยนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณสัก 1,800 ล้าน ดอลลาร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณนี้เลย พอแค่นั้นแหละนะครับผมแท่งนี้ครับ เนี่ยแท่งวันจันทร์เนี่ยทิ้งลงมาเลยนะครับผมเพราะเขากลัวมันจะเป็นโดมิโนนะครับผมเดี๋ยวมันจะชิ่งไปแบงก์อื่นๆตามกันไปเรื่อยๆ คือถ้าแบบถ้านึกภาพไม่ออกมันเหมือนกับเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ย มีคนแบบเอาเงินสดมาให้ผมไปบริหารจัดการแล้วเงินผมเยอะผมไม่รู้ผมจะไปทำอะไรเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆผมก็ไปซื้อที่ ไปซื้อที่ซื้อไว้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 จนหมดเลย วันหนึ่งไอ้คนที่เอาเงินอยากเอาเงินมาให้ผมเนี่ยเอาเงินมาให้ผม ไปบริหารให้เนี่ยเขาอยากได้เงินกลับคืนไป แล้วแบบไอ้เจ้านั้นก็ต้องการกลับเจ้านี้ก็ต้องการเงินคืนคือจะให้ผมไปขายที่ตอนนั้นผมขายได้แต่ผมต้องขายในราคาที่มันขาดทุน คือนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าขายที่เนี่ยมันขายแบบใจร้อนไม่ได้มันขายตอนนั้นเดียวนั้นนะก็คือมันขาดทุนไง นั่นแหละนะครับผมซึ่งในเมื่อเขาต้องการเงินคืนตอนนั้นผมก็ต้อง ยอมขายแบบขาดทุนสภาพของ SVB Bank เนี่ย มันก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยแท่งนี้ก็แพนิคลงมาเลยนะครับผมมาปิดอยู่แถว โลสุดเนี่ยแถว 1,518.66 โอ้โหแบบ ช็อกเลยนะครับผม ช็อกตลาดมากๆนะครับผม เส้นสีเขียวนี่นะ เนี่ย เขาลงมาแถวเดิมนี่เลย เนี่ย แถวนี้ดูตรงเมาส์ผมนะครับ เนี่ยเห็นไหม ลงมาแถวเดิมเลยนะครับผม นะ เส้นสีเขียวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ยังดีหน่อยนะครับผมพอ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เฟดเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยนะครับเขาก็เข้าไปแบบแทรกแซงทันทีเลยนะครับผมนะ เขาก็ไปบอกว่าเฮ้ย ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เดี๋ยว ธนาคารกลางเนี่ย จะมีการ รับประกันนะครับผมคืนเงิน 100% แน่นอนนะครับ ก็คือแบบคนที่ไม่ฝากเงินนะไม่ต้องกลัวนะว่าธนาคารมันเจ๊งไปเนี่ย มันขาดทุนมันโดนสั่งปิดไปเนี่ยเดี๋ยวเงินเนี่ยได้คืนแน่นอนเดี๋ยวเฟดเนี่ย รับประกันให้โดยการ มันก็คล้ายๆกับเหมือนการอัด QE สร้างสภาพคล่องเข้าไปในตลาดนั่นแหละนะครับผมมันก็ คือมันมองอย่างนี้ก็ได้นะครับผม คือเรื่องมันก็น่าจะจบนะครับผม เรื่องมันก็น่าจะจบนะครับ เนี่ยพอวันถัดมาวันพุธนะครับผม ก็มีการซื้อกลับขึ้นไปทันทีนะครับผม ถัดมาวันพฤหัส มีเรื่องของ เครดิตสวิสอีกนะครับผม ตัวนี้นี่มันเขาน่าจะแบบ ขาดทุนสะสมมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับผม แล้ว ถึงจุดอีกจุดหนึ่งเนี่ยนักลงทุนรายใหญ่ นั่นจะเป็น ซาอุดิอาระเบียเขาก็ออกมาประกาศว่าเฮ้ยผมเนี่ยจะไม่มีการเพิ่มทุนให้อีกแล้วนะเครดิตสวิสเนี่ยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมีการเพิ่มทุนเข้าไปเนี่ยมันจะเยอะ กว่า 10% สำหรับเงินลงทุนซึ่งมันจะมีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆนานาแล้วเขาแบบมันยุ่งยากมากเขาไม่ต้องการเขาต้อง เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการที่จะลงทุนเพิ่มแล้วนะครับผม นั่นแหละครับทีนี้ก็ เครดิตสวิสนะครับผมก็เป๋เลยนะครับผมจนธนาคารแห่ง ธนาคารไอ้ กลางของสวิสเนี่ยนะผมก็เข้าไปแทรกแซงนะครับผมแล้วก็จบเรื่องนะครับผมวันศุกร์นะครับผม เปิดสูงจะปิดต่ำเนาะ ก็ปิดอยู่ที่แถวๆ 1,563.67 นะครับผมโหต้องบอกว่า คือสถานการณ์มันแบบคุกรุ่นมากไม่ได้หายใจหายคอเลยนะครับผม เรื่องนี้มันเกิดมาจากแบงก์อยู่ที่สหรัฐนะครับผมลามไปยุโรปนะครับผมไปที่สวิตนะครับผม นะครับไปที่แบงก์ เครดิตสวิตนะครับผม โหคือมันลามแล้วเนี่ยแบบ นักลงทุนก็แบบตกใจอีกนะครับผมวันพฤหัสเนี่ยหลังจากที่วันศุกร์เนี่ยทำโลใหม่ นะครับผม ทำโลแถวๆ 1,518.66 เนี่ย วันศุกร์ขึ้นมาเนี่ยวันพุธเนี่ยแท่งสีเขียวแท่งนี้เหมือนจะดีขึ้นมาหน่อยครับวันพฤหัสเนี่ยอัดลงไปอีกนะครับผม มาแถวแนวรับที่เราทิ้งไว้ 1,536.67 เนี่ย โอ้โห คือแบบแทบไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบ มันผันผวนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราคือมันไม่ได้เกิดที่บ้านเรานะ มันเกิดที่บ้านเขานะครับผมแต่บ้านเราเนี่ยก็หวั่นไหวไปเองนะครับนะ ซึ่งแบบ วันจันทร์วันประมาณวันอังคารวันพุธเนี่ยคือแบงค์ที่บ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมเขาก็แบบพยายามที่จะมาบอก นักวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะ มา บอกว่าเฮ้ยธนาคารบ้านเราเนี่ยสภาพคล่องมันยังดีอยู่มันยังแข็งแกร่งอยู่นะครับผมถ้าจะให้เป็นอย่างSVB Bank เนี่ยในสหรัฐเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับผม การ ซื้อสภาพคล่องมันยังเยอะนะครับผมนะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาก็ยังคงแบบ ขายออกต่อเนื่องแล้วนักลงทุน ในประเทศเนี่ยนะครับผม ก็แบบขายแบบแพนิคนะครับผมคือแบบโดดออกก่อนนะครับผมคือไม่รู้แหละฉันออกมาก่อน ออกมาจากตรงนั้นก่อน นะครับผม คือเรื่องมันเศร้าตรงที่ว่า เนี่ยออกมาวันพุธใช่ไหม สถานการณ์เหมือนมันเคลียร์แล้วเนี่ยออกมาวันอังคารใช่ไหมสถานการณ์มันเคลียร์แล้วเนี่ย วันพฤหัสวันพุธเนี่ยเซตเปิดโดดเนาะเป็นแท่งสีเขียวเนี่ย ลากกลับคืนมาแทบจะมิดเลยนะครับผมกับแท่งของวันอังคารนะ แล้วกลับเข้าไปใหม่เนี่ยวันพฤหัสเนี่ย เกิดเหตุการณ์ของเครดิตสวิสเนี่ย มันย่อลงมาและแบบคนที่แบบ ทำตามระเบียบทำตามแบบ เทคนิคอลแบบจ๋าๆเนี่ยเขาก็จะตัดขาดทุนอีก เนี่ยเพิ่งออกมาวันอังคารนะครับเข้าใหม่วันพุธพฤหัสตัดขาดทุนอีกแล้ว นะครับ คือเนี่ยเราผมถึงได้บอกว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบ แบ่งไม้ซื้อไหมแบบ หนึ่งไม้สองไม้สามไม้ แบบคือถ้ามันเหนือความคาดหมายเราจริงๆเนี่ย ถ้าแบบ สภาพคล่องแบบไม่มีเติมแล้วจริงๆเราก็ค่อยถอยออกมาแต่ไม่ถอยออกมาแล้วแบบเฮ้ยสถานการณ์มันดีแล้วโดดเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยคืออันนี้มันก็ไม่ไหวนะครับผมคือมันก็ไม่ไหวเนาะ เนี่ยเข้าไปวันพุธออกใหม่ตัดขาดทุนใหม่วันพฤหัสอย่างเงี้ยมันก็แย่นะครับผมเนาะ คือเพราะฉะนั้นนะครับผมใครที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเนี่ย ก็คือถืออยู่เฉยๆไปก่อนนะครับผม นะใครที่แบบเห็นแล้วแบบอึ้งทำอะไรไม่ออกแล้วแบบ รู้สึกว่า พอเข้าไปเจาะภายในแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่มัน ร้ายแรงขนาดนั้นซึ่งเขาก็ คือธนาคารกลางของแต่ละประเทศที่เกิดปัญหาเนี่ยเขาก็เข้าไปแทรกแซงแล้วก็ควบคุมแล้วนี่ มันคงไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบร้ายแรงมากไปกว่านี้นะครับผมคือแบบก็ถือเฉยๆผมเองผมก็ถือเฉยๆผมไม่ได้ขายออกสักตัวเลยนะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมนะผมก็ยังถือเฉยๆอยู่นะครับผม ก็นี่ก็เป็นภาพรวมของ SETindex นะครับผมสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ สำหรับอาทิตย์ นี้นะครับผมอาทิตย์หน้านะครับผม เดี๋ยวลองเพิ่ม MACD เข้ามา ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับผม เราคงจะขาด indicator ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมก็คือ MACD นะครับผม MACD นั่นเอง เนี่ยใน Time Frame Day นี่เขายังไม่ตัดนะครับผมนะ เดี๋ยวถ้าใครแบบ ยังไม่ทำอะไรนะครับผมถือเฉยๆเนี่ยยังไม่ได้ออกอะไรเลยเหมือนผมเนี่ยเราก็ ปล่อยให้แบบตลาดเนี่ยรับรู้เรื่องราวข่าวร้ายๆแล้วก็ให้เขาแบบ ปรับตัวขึ้นไปนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันน่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเซ็ต คือต่อให้ไม่จบจริงๆนะครับผมอีก5เดือน6เดือนอาจจะเกิดปัญหาจริงๆเนี่ยขึ้นมาแต่อย่างน้อยๆเขาก็ต้องเด้งนะครับผมถึงจังหวะนั้นเราค่อยมาแก้เกมอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งตอนนี้ MACD ใน Time Frame Day เนี่ยเขาก็ยังไม่ตัดนะครับผมRSI ตอนนี้ก็ผ่านจุด Oversold มาแล้วนะครับผมอยู่ที่แถวๆ 35.48 เนาะ สำหรับ SETindex นะครับผมก็ อาทิตย์หน้านะครับผม แนวรับบริเวณ 1561.29 เนี่ย น่าจะเอาอยู่นะครับผมคือไม่รู้จะลงมาทำอะไรอีกแล้ว ล่าสุดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดแบบคือมีสถานะ call option เนี่ยประมาณสักแสนกว่าสัญญาเลยนะ นะครับก็ มองว่าน่าจะ เป็น อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นแบบช่วงเวลาดีๆของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับผมเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เขาแทงกันว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.5 นะครับผม ในรอบหน้าเนี่ยซึ่งเขาก็มองว่าอาจจะขึ้น 0.5 ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดนะครับผมสำหรับ สหรัฐเนาะแล้ว มันน่าจะเป็นผลดีสำหรับตลาดemerging market อย่างบ้านเรานะครับผม เฟด อัด QE เข้าสู่สภาพคล่องอัดสภาพคล่องนะครับผมทำ QE อัดสภาพคล่องสู่ตลาดนะครับผมอาจจะขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้ 0.5 อาจจะเป็น 0.25 หรืออาจจะคงดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับผม นะสำหรับเฟดนะครับผม ก็ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมEmerging Market อย่างบ้านเราก็น่าจะเป็น พื้นที่นะครับผมในการเข้ามาพักเงิน ของนักลงทุนต่างชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ ผมก็มองว่าอย่างนั้นนะครับผม สำหรับ SETindex นะครับผมก็น่าจะอยู่ในกรอบ 1,561.29 แล้วก็ 1,580.47 นะครับ นะ อาจจะมีย่อลงมาหน่อยแต่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ยังไงซะ ผมก็มองว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบนี้นะครับ น่าจะลงมาอยู่ในกรอบนี้กัน เป็นแน่แท้ อยู่ในกรอบนี้นะครับผมกรอบสีเทานี้สำหรับ SETindex โอเค ไปต่อกันที่ SET50 นะครับผม คือผม SET50 ก็ไม่น่าต่างอะไรกันเนี่ยเห็นไหม ก็ทรงๆเดียวกันนะครับผมทรงๆเดียวกัน โอ้ยให้แนวรับไปแถวๆ900 908เนี่ย ลงมา906นะครับผมชิวเฉียดนะครับผม แนวรับของเราทิ้งไว้ <laughs> สำหรับ SET50 คือใคร short เนี่ยนะครับผม short แถวเนี้ย คือมาติดต้านในแถว 972.98 นะครับผมเปิด short ลงมาเนี่ยโอ้โห ยิ้มแป้นเลยนะครับผมนะยิ้มแป้นเลยนะครับผม ก็หวังว่าจะได้กำไรกันนะครับผมตอนนี้ก็มาชนแนวรับที่เราทิ้งไว้นะครับอาทิตย์ที่แล้ว รอบนี้ก็รอ MACD ตัด Sell Signal ก่อนก็ได้นะครับผมเนาะให้มันชัวร์ๆก่อนนะครับ ก็ยังคงมองว่าอยู่ในกรอบ 931.04 แล้วก็ 958.08 นะครับผมสำหรับ SET50 เนาะ โอ้ สุดยอดเหลือเกินนะครับ คือแบบผันผวนมากๆนะครับผมผันผวนมากๆเลย SET100นะครับผมเราคาดไว้อยู่ในแถว 2,127 แล้วก็ 2,147 หลุดหมดนะครับ หลุดแบบไม่เหลือเยื่อใย อะไรเลยนะครับ โอ้โหดร้ายมากๆตลาด เนี่ยเราตีฟิโบอัดขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นแนวรับแถวๆนี้นะครับผม เป็นแนวรับ 127.2% นะครับผม ก็แถวๆนี้แหละนะครับผม คือมันเลวร้ายมากนะครับผม คือผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่คิดว่ามันจะลงมาลึกขนาดนี้นะ ไม่คิดเลยนะครับผม ไม่ได้อยู่ในความคิดด้วยซ้ำนะครับผมมันจะลงมาลึกขนาดนี้ เนาะ โอเค ก็ทรงเดียวกันกับ SET50 แล้วก็ SETindex นะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างสักเท่าไหร่ เหมือนกันนะครับผม ก็รอ MACD ตัดเส้นสัญญาณก่อนนะครับผมเพื่อ confirm ว่า นี่จะเป็นขา ขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับ SET100เนาะ คือยังไงมันก็ต้องเด้งขึ้นก่อนแหละผมว่านะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาแกะกันอีกทีหนึ่งนะครับผม มันลงมาลึกแล้วมันก็แย่แล้วมันคงไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่ MAI ครับ คุณพระ <laughs> AAA ผมนับอะไรไว้เนี่ย อ๋อ นับว่า อันนี้เป็นหนึ่งใหญ่ เขาอาจจะทำ expanded นะครับผม Bearish Cycle 8 เว็บนะครับผมโอ้ยเพิ่งอยู่ใน เพิ่งอยู่คลื่น2กำลังทำคลื่น3อยู่1 2นะครับผม นะคลื่น3กำลังทำแต่ 532.34 เนี่ย เขารับได้ก็คือ MAI เนี่ยมันย่อมาก่อนหน้านี้แล้วไง นะครับมันก็คงลงได้อีกไม่เยอะสักเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ที่มันดึงตลาดลงมาเยอะๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นหุ้นที่แบบพิมพ์นิยมสำหรับ พี่ฝรั่งเขานะครับผมพี่หลังเขาเนาะก็ขายมาในกลุ่มแบงก์ตัวแบบบิ๊กๆส่วนมากจะอยู่ในแถว SET50 นั่นแหละ นะครับผมที่เจอแบบหนักๆในรอบนี้นะครับMAI ก็โดนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยลงอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ 532.34 นี่รับได้นะครับผมมีหลุดลงมาแถวๆ 529.93 บ้าง นะครับผม นะแต่ก็ยกขึ้นไปแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ในกรอบ 532.34 นี่แหละแล้วก็แถวๆ 550.69 นะครับผมน่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับผม นะ เอาแบบเซอร์ไพรส์ก็น่าจะมาชนแถวๆ 564.34 นะครับ สำหรับ MAI เนาะ โอ้มันโหดร้ายเหลือเกินนะครับผม ตลาดอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับ อ่ะ small set นะครับผมดูซิเป็นยังไงโอ้โห จบแล้ว คือ 1 2 3คือเรามองว่าเฮ้ยเขาอาจจะลงมาทำคลื่น 4ย่อยนะครับผมเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปเครื่องคลื่น5จบแล้วนะครับผมจบแล้ว ไม่ใช่ impulse แล้วนะครับผม game over <laughs> นะครับ โอ้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย นะ โอ้ เห็นแล้วหนักใจเหลือเกินนะครับ เราก็ต้องมองหา pattern ต่อไปนะครับผมเนี่ย ก็อาจจะทำ รูปแบบ diagonal แบบปากเปิดก็ได้นะครับผม นะ อันนี้ก็ A B C D นะครับผม E D ยังไงเราขึ้นไปทำคลื่น E ก่อนที่จะล่วงไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะ <laughs> แต่ต้องขึ้นไปทำคลื่น E ก่อนนะครับผม โอ้โห นะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมตลาด ผันผวนจริงๆคือจบแล้ว Impulse Wave เนี่ยไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวรอเขา ก่อตัวดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็น pattern ลักษณะไหนนะ นี่นะครับ อันนี้น่าจะก่อตัวเป็น X pending Leading Diagonal นะครับผม เป็น diagonal แบบปากเปิด นะครับผม เส้นสีนี้นะครับ ลบออกอันนี้ นะครับผม อันนี้จะเปลี่ยนสีสักหน่อย ให้มีความแตกต่างนะครับ เป็นสีส้มไปนะครับ นะ เส้นสีส้มเนี่ยนะครับผมเขาน่าจะทำเป็น expanding leading diagonal นะครับผม นะ เดี๋ยวเราต้องเฝ้าดูอีกทีนึงนะครับผมให้เขาจบแพทเทิร์นก่อนนะครับผมแต่ก็แทงว่าน่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับ small set นะครับผมซึ่ง impulse wave เนี่ยจบไปแล้วไม่ใช่ นะครับผมเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงมานี่มา overlap คลื่น2เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ตีว่าไม่ใช่แล้วนะครับ นะ โอเค สิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นแต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงใช่เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมสำหรับดัชนีต่างๆของตลาดหุ้นบ้านเราเนาะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงมันมายังไงแล้ว มันอาจจะเป็นยังไงต่อนะครับผมเนาะ ก็กด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับผมโอเคสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ